ค่ะสำหรับช่องวัลภามีเรื่องเล่านะคะ คุณจะได้รับคำศัพท์นะคะ ใหม่ๆนะคะ อย่างน้อยวันละหนึ่งคำนะคะ แล้วสามารถนำไปใช้ได้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ จะมีเรื่องราวให้คุณได้ชมนะคะ จะเป็นเรื่องราวของคนภาคใต้นะคะ ที่เขาทำมาหากินนะคะ แต่เราจะมีคำถามเป็นช่วงเป็นตอนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันก่อนเลยค่ะ
รอด้วย
Where is he going?
He is going to the forest.
โอเค สำหรับคำถามแรกนะคะ เราถามว่า ผู้ชายคนนี้เขาไปที่ไหนนะคะคำถามนี้นะคะ Where is he going? ค่ะ เขากำลังเดินทางไปที่ไหนนะคะคำตอบนะคะก็คือเขากำลังไปในป่านะคะ He is going to the forest. โอเคค่ะ ชมต่อค่ะ
แล้วขอดูเรื่องที
What is he doing?
He is laying crab trap. คำถามนะคะก็คือเขาไปทำอะไรนะคะคำตอบนั่นก็คือเขากำลังไปวางกับดักปูนะคะ He is laying a crab trap นะคะ trap หมายถึงกับดักนะคะ เหมือนกับกับดักปูกับดักหนูอย่างเงี้ยนะคะค่ะ แต่อันนี้เป็นปูนะคะกับดักปูค่ะอ่ะ เดี๋ยวไปชมต่อค่ะ Does he get a crab?
Yes, he does.
ค่ะคำถามนะคะว่าเขาได้ปูไหมนะคะ เขาได้ปูไหมนะคะคำตอบก็คือ ใช่เขาได้ปูนะคะชมต่อค่ะ Does he do with crab?
He cooks.
ค่ะคำถามนะคะว่าเขาเอาปูไปทำอะไรนะคะคำตอบนั่นก็คือเขาเอาไปทำอาหารค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะใครที่ชมแล้วมีคำถามเกี่ยวกับคำศัพท์นะคะในตรงนี้นะคะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปของเราได้เลยค่ะค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเราด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้ see you again next time bye bye.
อุ้ยแม่ละ